ดวงประจำสัปดาห์ของ สิบสอง ราศีในสัปดาห์ที่ เก้าถึงสิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสาม จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ราศีเมษ เนื่องจากราศีเมษเนี่ยยังมี ดาวมฤตยูในกลุ่มลัคนา ดังนั้นเนี่ยก็ยังคงมีความต่อเนื่องนะ ของความพลิกผันจะทำอะไรนี่ก็แบบ คาดหวังว่า เป็นแบบหนึ่ง พอเราทำจริงมันก็ได้อีกแบบหนึ่ง ยังคงต้องเผื่อทางหนีที่ไล่อยู่เสมอนะ คนเกิดราศีเมษนี่ ยังวางใจไม่ได้ว่าสิ่งที่ตัวเอง อยากจะทำอ่ะ มันจะสำเร็จได้กี่เปอร์เซ็นต์นะนะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับว่า เราอ่ะ ยังไม่สามารถที่จะลงลึกลงไปได้ว่าอ๋อความสำเร็จของเรานั้นน่ะ มันจะต้องเป็นอย่างไรนะ มันจะต้องต้องทำอย่างไรกันแน่ คือถือว่ายังคลำทางอยู่ บางคนทำธุรกิจบางคนมีความรักความสัมพันธ์เนี่ยก็ยังเอาแน่ไม่ได้พูดง่ายๆนี่คือราศีเมษนะ ทีนี้ราศีเมษเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังซ้ำสอง คือจังหวะดวงอ่ะ ที่มีราหูอ่ะอยู่ในตำแหน่งกระดุมพระซึ่ง หลายๆตำราเขาเรียกราหูค้นทรัพย์บางคนบอกกลัวโอ้โหจะหมดเนื้อหมดตัวหรือเปล่า อาจารย์บอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วกัน <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะตำแหน่งราหูอยู่ตรงนี้นะ ถ้าได้นะได้เป็นก้อนเลยถ้าหมดก็หมดแทบเกลี้ยงเลยเช่นเดียวกัน ประกอบกับมฤตยูเนี่ยอยู่ใน ตำแหน่งของลัคนาดังนั้นมันก็เป็นไปได้ว่าจะเกิดเหตุพลิกผันไปในสองทางคือพลิกผันรวย <laughs> กับพลิกผันหมดตัวดังนั้น ก็ทำอะไรนี้แบบว่า อยู่ในอยู่ในความระวังตลอดเวลา สมมตินะจะลงทุนเผื่อเล็กเผื่อขาดเสมอ ถ้าให้แนะนำอ่ะราศีเมษเนี่ยหัดเป็นคนขี้ระแวงไว้เลย คือคิดไว้ก่อนเลยว่า เราอ่ะ จะต้องไม่เสี่ยงนะเวลาทำอะไร เออเออถ้าทำอย่างเงี้ยก็จะรอดได้ <laughs> อ่ะทีนี้ราศีเมษเนี่ย สิ่งที่ต้องระมัดระวังมากๆเลยสิ่งต้องระมัดระวังมากก็คือ เราอ่ะ จะต้องรู้ ว่า ข้อดีของเราก็คือ เราอ่ะจะเป็นคนที่วาจาใช้การได้ดีดังนั้นถ้าคาดหวังว่า เราจะไป ทำธุรกิจกับใครเนี่ย เรามีความมั่นใจในการที่จะทำสัญญา เราก็ต้องเขียนเป็นสัญญาร่างเป็นสัญญาเท่านั้นเพราะอะไร เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าความไม่แน่นอนมันเกิดขึ้นได้ ทีนี้ถ้าตกลงกับใครก็แล้วแต่โดยเฉพาะเรื่องเงินทองเนี่ยจับเขียนสัญญาทำสัญญาอย่าพูดลอยๆอย่าทำเหมือนกับว่าโอเคเขาเรียกสัญญา สัญญาใจไม่เอานะเข้าใจนะทั้งคนเกิดราศีเมษเนี่ยต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนสุดๆไปเลย ทีนี้ ความเครียดสูง เออ ความเครียดสูงอาจารย์จะบอกว่ามันจะมีเรื่องเก่าปัญหาเก่ามาให้ราศีเมษรู้สึกเครียดแต่ คำตอบเฉลยสุดท้ายคือมันจะมีสิ่งที่มาช่วยเกื้อกูลให้มัน ผ่านไปได้อย่างดีเราก็ไม่ต้องไปกังวลใจมากดังนั้นคนที่เกิดในราศีเมษให้รู้เอาไว้ว่าดวงของเราเนี่ยยังสามารถที่จะผ่านไปได้เพียงแต่ต้องมีความระมัดระวังเดี๋ยวใครอยากดูเจาะลึกค่อยมาว่ากันต่อมา ราศีพฤษภ พฤษภ พฤษภนี่มีความคล้ายแล้วก็ต่างอย่างหนึ่ง เอาความที่คล้ายแล้วก็ราศีพฤษภจะเป็นเลยเนี่ยก็คือ ราหูเนี่ย กลุ่มลัคนานั่นหมายถึงความพลิกผัน หรือความมีโชคลาภ หรือการที่เจออะไรแบบประหลาดๆอย่างเงี้ยมันจะเกิดขึ้น ที่จริงยังคงมีความ มีความแปลกๆเกิดขึ้นกับชีวิตมีพฤติกรรมอะไรเกิดขึ้นชีวิตไปจนถึงมีนาคมสองห้าหกห้าเลยนะ สิ่งหนึ่งที่เป็น สิ่งที่ดูเหมือนจะต้องเกิดขึ้นก็คือ พฤติกรรมความคิดความพูดการกระทำของตัวเราเองนั่นแหละราศีพฤษภ เราจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า จู่ๆอ่ะ จู่ๆก็ มีความรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราอยากจะลอง ทำอะไรแปลกๆดู เอออยากจะลองลองทำอะไรแปลกๆดูทำนองเนี้ย แล้วไงต่อ มันก็เป็นไปได้สูง ว่าตัวเราอ่ะ จะลองเหมือนกับลองแต่งตัวลองพูดจาลองคิด วางแผนชีวิตแปลกๆแล้วมันก็เป็นไปได้อย่างราบรื่นเพราะว่า ไอ้ความที่เราคิดอะไรใหม่ๆแปลกๆเนี่ยมันมักจะเป็นสิ่งสร้างสรรค์ซะเยอะ แล้วมันก็ไปเกิด ไปเกิดก็เลยนะไปเกิดความสำเร็จท่วมท้น ไปเกิดความสำเร็จท่วมท้นขึ้นมาได้ อ่างั้นถ้าเกิดว่าเป็นอาจารย์นะ อาจารย์ก็อาจจะให้ ให้น้ำหนักกับการคิดใหม่ทำใหม่จะเป็นเรื่องของธุรกิจเรื่องของการพัฒนาตัวเองช่วงนี้เป็นช่วงราศีเมษควรจะพัฒนาตัวเองเป็นสัปดาห์ที่ยังคงยังมองหานะมองหา ทักษะ มองหาโอกาสใหม่ๆอยู่แล้วก็มักจะได้ซะด้วย แล้วอะไรที่มันแบบ จะแบบฟุกๆเนี่ยส่วนมากจะได้ได้มาในทางที่ที่เป็นบวกซะเยอะคือลงทุนหรือว่าลงใจอ่าบางคนบอกเอ๊ะรักคนนี้เราจะคุ้มค่าหรือเปล่ามักจะได้ดิบได้ดีมักจะสำเร็จซะเป็นส่วนมาก ราศีเมษราศีพฤษภนะ เขาจะไม่เหมือนราศีเมษตรงที่ว่า ถ้าเกิดลงทุนหรือว่าคาดหวังแล้วมันได้ความแน่นอนมากกว่าดังนั้นก็มั่นใจได้ สิ่งที่ราศี พฤษภจะเจอก็คือเวลาไปคุยหรือตกลงอะไรกับใครมักจะมีคนชอบผิดสัญญาแล้วก็ระวังเอาไว้ก่อนเลย นะ แล้วก็ ข้อที่ดีอีกข้อหนึ่งของราศีพฤษภก็คือ เวลาที่คิดจะทำอะไรเนี่ยมันง่ายไง ง่ายกว่าที่คิดเพราะเราเคยเป็นไหมแบบว่าสัปดาห์นี้นะ สมมติต้องไปทำอะไรที่มันแบบรู้สึกยากๆลำบากลำบากเนี่ยพอลงไปทำจริงเออมันไม่เห็นจะหนักหรือไม่เห็นจะเหนื่อยเหมือนที่เราคิดเอาไว้เลย เอออันนี้คือสิ่งที่ราศีพฤษภจะเจอแล้วเราก็ต้องพยายามพยายามเหมือนกับว่าอย่าไปกลัวล่วงหน้าเฉยๆนะแล้วมันก็จะ ผ่านพ้นไปได้อย่างไม่ต้องแบบเหนื่อยเหมือนที่เราคิดไว้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ใจบุญสุนทานแล้วก็เหมาะกับการสร้างกุศลสักนิดหนึ่ง ตามกำลังเราก็จะได้ผลที่ดีขึ้นในอนาคต นะสบายๆอยู่แล้วต่อมาราศีเมถุน เมถุนเนี่ยนะเป็นราศีที่ ชีวิตจะเริ่มราบเรียบ สัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ที่มีอะไรที่มันแบบความวุ่นวายจะจบลง แต่ตัวเราอะยังต้องเป็น คนที่ต้องตามไป แก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นแต่เดิมไงปัญหาใหม่จบแต่ว่าอาจจะต้องแก้ปัญหาที่ไปเคยเกิดขึ้น เช่นแก้ปัญหาปัจจุบันได้แต่ต้องตามไป เคลียร์หนี้สิน บางทีเป็นหนี้สินของ คนที่เป็น เป็นบุตรบริวารหรือว่าคนที่เป็นคนในครอบครัวเราด้วยซ้ำ แล้วก็ตัวช่วยตัวช่วยของคนที่เกิดในราศีเมถุนก็ได้แก่ คนทั้งบ้านนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะดูเหมือนเมถุนนะ สามารถนะที่จะหยิบยืมสามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวได้บางทีเราไม่รู้ ว่าดวงเป็นอย่างนี้เราก็ไม่กล้าที่จะ เหมือนกับไปหาไปเอ่ยปากใช่ไหมแต่ในเมื่อดวงได้นะอาจารย์แนะนำนะถ้าจวนตัวนะลองพูดคุยกับคนทางบ้านดูเพราะว่ามีไม่กี่คนหรอกที่จะสามารถพึ่งพาได้ตอนนี้หนึ่งหนึ่งในนั้นคือคนทางบ้านของเรา ช่วงนี้คนที่อยู่ในความปกครองของราศีเมถุนนี้น่ารัก สามารถที่จะทำตามกฎกติกามารยาทได้ทุกอย่างนั้นก็เบาใจเรื่องลูกเรื่องลูกน้องไปได้ ราศี เมถุนนี่ ก็คอยไปแก้ปัญหาให้คนรักด้วย แล้วก็พยายามเลี่ยงคนที่มีแฟนแล้ว ถ้ามีคนรักเก่าหวนคืนมาให้เราต้องตัดสินใจเนี่ยพยายามเลี่ยงเลี่ยงได้ก็เลี่ยงมันจะทำให้เราเหมือนกับว่ามีความสุขใจมีความเขาเรียกว่าปลอดจากความเสี่ยงมากกว่านี่คือ ทั้งสามราศีนะได้แก่ราศีเมษราศีพฤษภราศีเมถุนใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่ามันต้องการรายละเอียดลึกเข้าไป ในดวงของเราล่ะ ก็ต้องตรวจเป็นดวงส่วนตัวเจาะลึกเข้าไปเลยในวันเดือนปีถ้ารู้เวลาด้วยรู้เวลาเกิดใช่ไหมคือในบรรดาคนที่เกิดแต่ละราศีก็จะมี ดวงที่ต่างกันอีกเช่นในหนึ่งราศีก็มีโอกาสที่จะเกิดถึงเจ็ดวันเพราะฉะนั้นรูปแบบดวงก็มีเยอะโดยเฉพาะถ้าเอาเวลาเกิดเข้ามาไหว้ดวงแต่ละคนเมื่อเจาะลึกไปย่อมไม่เหมือนกันแต่อันนี้เป็นการดูคร่าวๆใครที่อยากจะตรวจดวงส่วนตัว ค่อยติดต่อมาหลังไมค์นะแล้วก็เดี๋ยวเรามาวางแผนกันว่า จะทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะเงินของเรางานของเราความรักของเราเมื่อไหร่จะได้ ลงตัวเรื่องความรักจะได้ซื้อบ้านซื้อรถมีลูกแล้วเมื่อไหร่ถึงจะวางแผนลงทุนธุรกิจเพิ่มซื้อสินทรัพย์เพิ่มโอ้ยมีอะไรที่ต้องคุยกันเยอะแยะดังนั้นติดตามแล้วก็เจาะลึกด้วยดวงส่วนตัวแล้ววันหนึ่งเราจะได้พบกัน